เมื่อการทำลายธรรมชาติ จนเป็นเหตุให้เหล่าสัตว์ป่าต้องล้มตาย หมูป่าหนุ่มตัวหนึ่ง จึงลุกขึ้นมาเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับพวกมนุษย์ให้สาสม สปอยหนังโคตรโมอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง เจ้า เขี้ยวตัน พันปีศาจ และเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เริ่มขึ้นณประเทศเกาหลีใต้นี่เองนะครับ ในช่วงหนึ่งที่การล่าสัตว์เป็นไปอย่างถูกกฎหมาย ก็มีคำคอนหาจากพวกชาวบ้านว่านี่มันช่างไร้มนุษยธรรมจริงๆทว่ากลุ่มนายพรานที่ไม่ได้รู้ซึ้งถึงความเลือดเย็นนี้ พวกเขาก็เจอเข้ากับการล้างแค้นของอสูรกายเขี้ยวตันคลั่งที่ได้แอบกำจัดนายพรานคนหนึ่งอย่างเงียบๆณที่เมืองบ้านนอกที่มีชื่อว่าซัมแมรี หลังจากนั้นเรื่องราวก็จะตัดมาหาพระเอกของเราที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตกอับ เขากำลังถูกย้ายให้ไปทำงานอยู่ที่บ้านนอกแห่งนี้ โดยที่ไม่ค่อยเต็มใจนัก เพราะว่าเขาต้องคอยดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ การย้ายที่ทำงานก็เหมือนกับเขาต้องไปเริ่มต้นใหม่ โดยในระหว่างนั้นทางหมู่บ้านของแซมแมรี่เอง ผู้กองยูนายตำรวจประจำเมืองก็ถูกสั่งจากผู้ใหญ่บ้านโมบอกไว้เขาเนี่ยปิดเรื่องนายพรานที่ตายไป เพราะกลัวว่าจะเกิดผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวหลักของหมู่บ้าน โดยในคืนวันเดียวกันนี้เอง สาววัยรุ่นสุดสวยคนหนึ่งก็กำลังปั่นจักรยานกลับบ้าน แต่เธอกลับเกิดอุบัติเหตุถูกพวกเมาแล้วขับชน จนทำให้สาวเจ้าของเราถึงกับสลบเหมือด ซึ่งแทนที่พวกคนขับและเพื่อนของมันจะพาเธอส่งโรงพยาบาล แต่พวกเขากลัวว่าจะไปติดแงกกันอยู่ที่คุกซะก่อน พวกมันเลยทำลายหลักฐาน โดยการทิ้งร่างของเธอไปในป่าพงหญ้าข้างๆ ส่งผลให้อสุรกายเขี้ยวตันได้พุ่งเข้ามาโจมตีร่างอันไร้สติอย่างโหดร้าย จนเมื่อเช้าของอีกวันมาถึง พระเอกของเราอย่างเจ้าคิมก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ ก่อนจะพบกับเด็กน้อยซอมซอและผู้หญิงหน้าตาพิลึกกึกกือที่อุ้มตุ๊กตาและบอกว่ามันเป็นลูกของเธอเอง จากนั้นผู้ใหญ่บ้านโมบอกก็ได้เข้ามาเซฮัลโหลพร้อมกับแนะนำเขาว่าสองคนนี้ไม่เป็นอันตรายหรอก ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะดูเหมือนเป็นบ้า แต่เธอก็ดูแลเด็กชายคนนั้นมาตลอด ก่อนจะบอกให้คิมนะครับรีบไปสมทบกับนักสืบชิน ที่กำลังสอบปากคำสองสามีภรรยาที่ได้ไปพบกับมือข้างหนึ่ง อยู่ที่สวนผลไม้ของพวกชาวบ้าน ซึ่งกลายเป็นว่าซากมือที่พวกเขาพบนั้น เป็นของหลานสาวในชุน อดีตพรานประจำหมู่บ้านที่เสียใจกับการจากไปของหลานสาว และจากการชันสูตรของคุณหมอ เขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเนี่ยเป็นฝีมือของสัตว์ เพียงแต่ว่าชิ้นส่วนของหลานสาวของลุงชุน มันดันปะปนกับของคนอื่นด้วย ข่าวอันน่าสะพรึงนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านทำให้ผู้ใหญ่บอกถึงกับเครียดจนสิวขึ้น พอหมู่บ้านของเขากำลังมีงานใหญ่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่น่าจะขายได้หลายตังค์เขากับนักลงทุนจากในเมืองเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พวกตำรวจจัดการอะไรไม่ได้เลย ผู้ใหญ่บ้านบอกจึงคิดว่าจะร่วมมือกับนักลงทุนเพื่อจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ทางด้านพระเอกของเราอย่างคิมและนักสืบชิน ก็ได้รู้จักและกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนปัญหากัน ในระหว่างการกลับบ้านก็ได้ไปตาเอกับนางผีบ้า ที่จู่ๆก็โผล่มานึกว่าผีข้างถนน ทำให้นักสืบชินนะครับต้องแวะไปทานข้าวที่บ้านของคิมที่คุณแม่กับลูกสะใภ้ทะเลาะกันโชว์ให้เห็นกันจะถึงขนาดที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่รองเท้าของคุณแม่เนี่ยก็ได้ปลิวมาใส่อาหารกลายเป็นเครื่องเคียงของเขาไอ้เจ้าคิมเนี่ยถึงกับพูดไม่ออกเพราะอุตส่าห์มีเพื่อนคนแรกแต่ก็ดันสร้างความประทับใจที่ไม่ดีให้ในวันต่อมาคิมก็ได้ไปทำงานเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับพวกชาวบ้านโดยที่มีซูรีและซันแบร์นักชีววิทยาที่แอบแกะรอยของสัตว์ที่ทำร้ายคนอื่นๆแต่ในขณะนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งถูกงูพิษกัดเธอก็เลยช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะบอกให้คุณแม่พาลูกสาวไปโรงพยาบาลอีกด้านหนึ่งของสวนชายคนหนึ่งถูกหมูป่ายักษ์พุ่งมาขวิดไปต่อหน้าต่อตาครอบครัวของเขาเธอรีบตะโกนขอความช่วยเหลือและก็เป็นคิมที่วิ่งเข้ามาถึงในเหตุการณ์ก่อนจะรีบวิ่งตามมันไปพร้อมกับปืนที่อยู่ในมือทว่าปืนเล็กๆอันนี้ก็ไปสะกิดผิวของมันเลยและหลังจากนั้นข่าวหมูป่ายักษ์กระชากคนไปเป็นๆก็เป็นที่ล่ำลือกันหนาหูมากขึ้นผู้ใหญ่บ้านนะครับจึงว่าจ้างนายพรานฝีมือฉกาจอย่างเจ้าเบคและทีมของมันให้มาจัดการเรื่องนี้ซึ่งทีมของเขาก็ไม่รอช้าเริ่มออกล่ามาในทันทีโดยการแกะรอยเท้าที่มีขนาดใหญ่ยักษ์เห็นได้ชัดว่าเจ้าหมูป่าตัวนี้เนี่ยจะต้องหนักประมาณ300โลเป็นแน่และจากการช่วยเหลือของทีมซูริที่สามีเธอดันไปซวยโดนหมูป่ากระซวกตูดจนทำให้เขาต้องเข้าเฝือกดามขาซึ่งมันก็คุ้มค่าเพราะทีมของเบคเนี่ยสามารถจัดการเจ้าหมูป่าตัวนั้นได้ลงในตอนเช้าข่าวการจัดการเจ้าหมูป่าตัวร้ายก็รับรู้ไปถึงหูของพวกชาวเมืองพวกเขาต่างมามุงดูและชื่นชมความใหญ่โตของมันซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีลุงชุนที่พอมาเห็นร่างไอ้เจ้าหมูป่าเขาก็ส่ายหัวว่านี่มันไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นจนเกือบจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่บ้านถ้ามันไม่ใช่เจ้าตัวปัญหาจริงๆก็เงียบไว้เพราะแค่นี้เนี่ยพวกชาวบ้านก็ขี้หดตัวหายกันหมดแล้วงานการไม่เป็นอันทำพอดีทางด้านเจ้าเบกเองก็นับถือลุงชุนในฐานะพรานป่าผู้ช่ำชองตัวของเขาเนี่ยก็มีความคิดแบบเดียวกันครับว่าจับแพะและมันยิ่งตอกย้ำความจริงมากไปอีกเมื่อลุงชุนเนี่ยได้ทำการชันสูตรศพของไอ้เจ้าหมูป่าและพบกับเศษซากของมนุษย์อยู่ในท้องเห็นได้ชัดว่าไอ้เจ้าหมูตัวนี้เป็นแก๊งเดียวกับไอ้เจ้าหมูป่าตัวยักษ์นั่นมันจะยังไม่หยุดล่ามนุษย์หากเราไม่หยุดมันก่อนและพอช่วงค่ำมาถึงพวกนายพรานและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็ได้ไปจัดงานฉลองเล็กๆอยู่ในโรงนาโดยไม่รู้เลยว่าเจ้าหมูป่าตัวยักษ์มันกำลังจ้องที่จะทำลายงานเลี้ยงของพวกเขาพอกำลังสนุกกันได้ที่เสียงโลงนาก็ถูกกระแทกจากอะไรบางอย่างตุ้มตุ้มตุ้มจนทำให้พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงเจ้าเบกรีบหยิบปืนมายิงมันทันทีแต่กลับกลายเป็นว่ามันไปโผล่ด้านหลังของเจ้าซันเบย์อีกแล้วเจ้าหมูป่ายักษ์ไล่ชนทุกอย่างที่ขวางหน้าในขณะที่เจ้าเบกก็ใช้ปืนยิงต่อสู้แต่เจ้าโคตรหมูป่าเขี้ยวตันมันก็ไม่สะทกสะท้านแถมมันยังทำเหมือนกับเจ้าเบกไม่อยู่ในสายตาเมื่อมันอาละวาดเต็มที่แล้วมันก็จากไปทิ้งเอาไว้ในความเสียหายที่เกินจะรับได้และจากความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่เองลุงชูเนี่ยก็รู้ดีครับว่านี่เป็นแผนของไอ้เจ้าเบกที่ใช้เนื้อของหมูป่าที่เขาล่ามาได้มาล่อไอ้เจ้าตัวนี้ให้โผล่ขึ้นมานั่นคือเหตุผลที่มันโกรธแค้นและฆ่าทุกคนที่อยู่ตรงหน้าและเมื่อเช้าวันใหม่มาถึง ลุงชุนก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการล่าอีกครั้งแต่ที่เขาทำไปนั่นก็เพราะอยากล้างแค้นให้หลานสาวเพียงเท่านั้นแถมดูแล้วไอ้เจ้าหมูป่านี้คงจะไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆทางด้านของคิมก็ไม่เอาด้วยเลยครับเพราะเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับตำรวจแต่กลับกลายเป็นว่าแม่ของเขาได้หายตัวไปในป่าก็เลยทำให้คิมต้องเข้าร่วมทีมของเบคจนการเดินทางตามล่าหมูป่ายักษ์มาถึงพวกเขาก็ได้ขึ้นไปบนเขาได้พบกับชายแก่คนหนึ่งที่ได้ปลีกวิเวกมาอยู่ในป่าเพียงลำพังลุงชุนนะครับก็ขอใช้สถานที่เพื่อพักผ่อนชั่วคราวก่อนที่ชายแก่คนนั้นจะยอมเล่าเรื่องราวของหมูป่ายักษ์ตัวนี้ให้กับทุกคนได้ฟังเมื่อหลายสิบปีที่แล้วพวกชาวไร่ชาวนาได้เผาป่าจนไฟลามทุ่งไปสังหารสัตว์หลายตัวตายหมูป่าหนุ่มตัวหนึ่งโกรธแค้นมากมันจึงไล่ล่าพวกเขามานับตั้งแต่นั้นแต่ว่าในขณะที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวายกลุ่มของนายพรานที่นำโดยพ่อของลุงชุนก็สามารถดักจัดการเจ้าหมูป่าตัวนี้ด้วยกับดักก้อนหินให้ร่วงหล่นลงมาทับร่างของมันและพอพูดคุยกันไปได้สักพักบ้านของชายแก่นะครับก็เกิดสั่นสะเทือนทำให้พวกเขานึกว่าหมูป่าเนี่ยน่าจะมากินเหยื่อแล้วแต่พอพากันลงไปข้างล่างผู้ที่มาเยือนเนี่ยก็ดันเป็นคุณแม่ของคิมซะงั้นและในตอนเช้าของอีกวันมาถึงการไล่ล่าหมูป่าก็ยังคงดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่าคราวนี้พวกเขาเจอกับซากกับดักที่คุณพ่อของลุงชุนนั้นได้ทำเอาไว้แต่มันเก่าและทรุดโทรมถ้าซ่อมนิดซ่อมหน่อยก็น่าจะพอใช้งานได้ไม่ไกลนั่นเองมีร่องรอยเท้าของเจ้าหมูป่ายักษ์เพียงแต่มันเล็กลงผิดปกติซูรินก็บอกว่าพวกหมูป่าจะย่ำเท้าเบาลงเมื่อถึงที่ซ่อนแสดงว่าแถวนี้เนี่ยจะต้องมีบ้านของมันอยู่กลุ่มนายพรานก็ช่วยกันออกตามหาจนไปพบกับถ้ำเล็กๆซึ่งที่นั่นมีลูกของเจ้าหมูป่าอยู่ด้วยไอ้เจ้าเบกก็ทำสิ่งที่ทุกคนถึงกับช็อกเมื่อมันจัดการเชือดลูกหมูตัวหนึ่งทิ้งและจับอีกตัวหนึ่งไปเป็นตัวประกันเสียงร้องอันเจ็บปวดทรมานของหมูน้อยทำให้พ่อของมันมาถึงพร้อมกับไล่ขวิดพวกเขาจนหนีไปติดอยู่ในท่อเจ้าหมูป่าที่ไล่ตามมาไม่ได้มันก็ซื้อเวลาให้พวกนายพรานได้เดินทางต่อจนถึงมืดค่ำพวกเขาได้วางกับดักเอาไว้พร้อมกับไปพักผ่อนโดยไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหมูป่ายักษ์มันได้แอบตามพวกเขามาอย่างเงียบๆเมื่อสัญญาณจากเครื่องตรวจจับนั้นดังขึ้นเจ้าเบกก็เป็นคนแรกที่รู้สึกตัวเขาได้ถือปืนออกไปตามล่าเจ้าหมูป่าเพียงคนเดียวแต่ที่ไหนได้เจ้าหมูป่านั้นมันได้วางกับดักเพื่อรอให้เขาออกมาเผชิญหน้ากับมันต่างหากเสียงร้องของเบคดังระงมก็เลยทำให้คนอื่นๆพลอยตื่นขึ้นมาด้วยลุงชุนก็หยิบปืนแล้ววิ่งไปตามเสียงร้องเขาก็พบกับภาพที่เจ้าเบคกำลังใช้มีดต่อสู้กับหมูป่าในขณะที่มันกำลังลากไส้เขาออกมาอย่างสดๆและเมื่อมันเห็นกลุ่มของลุงชุนมันก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายและพุ่งมาจัดการผู้เขาแทนซึ่งในจังหวะที่มันจะใกล้มาถึงลุงชุนก็ได้ใช้ล่มมาพรางตาของมันไม่ให้เห็นกับดักหินจนร่างของเจ้าหมูป่ายักษ์ได้พุ่งไปชนกับกับดักหินอย่างจังๆแต่ตัวของมันก็ไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นฤทธิ์ทุกคนต่างก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือเบคแต่ไอ้หมอนี่ก็บอกให้ทุกคนหนีเอาตัวรอดไปซะเพราะตัวของเขาเนี่ยบาดเจ็บหนักมากหากจะให้ไปด้วยก็ลังแต่จะเสียเวลาเปล่าๆพอเป็นอย่างนั้นทุกคนก็ต้องรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดและปล่อยให้เจ้าเบคเผชิญหน้ากับโคตรหมูป่ายักษ์เพียงลำพังในขณะที่กำลังเผ่นกันหัวซุกหัวซุนนักสืบชินนะครับก็ได้มอบลูกหมูใให้กับคิมวิ่งไปอีกทางเพราะหากเราปล่อยให้มันเข้าไปในเมืองคงจะจบไม่สวยแน่เห็นแก่เมียและแม่ของนายสิคิมได้ฟังอย่างนั้นเขาก็เอาด้วยพี่แกก็รีบหยิบลูกหมูและวิ่งไปอีกทางโดยที่ครั้งนี้เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากชูริแต่ไปได้ไม่นานพวกเขาก็พลัดลื่นล้มจนตัวเองเนี่ยไปคุกกับขี้โคลนทว่าไอ้เจ้าหมูยักษ์ก็พุ่งเข้ามาถึงอย่างรวดเร็วแต่มานะครับก็งงๆเพราะเห็นว่าพวกมนุษย์ไม่ขยับจนกระทั่งมีงูตัวหนึ่งได้เลื้อยออกมาและมันเห็นเจ้าหมูป่าดิ้นหลุยๆเจ้างูก็พุ่งเข้าไปฉกจมูกมันเฉยเลยทำให้ทั้งสองคนได้โอกาสที่จะวิ่งหลบหนีจนไปเจอเข้ากับรถ อันนี้เขาเรียกรถอะไรนะรถบึดจำบึดทั้งสองคนก็ช่วยกันบึดจำบึดบึดจำบึดเพื่อหนีกันตามล่าของเจ้าหมูป่าซึ่งไอ้เจ้ารถบึดจำบึดนี่นะครับก็ได้พาพวกเขามาจนถึงโรงงานเก่าๆที่ทั้งคิมและชูริต่างพากันแอบอย่างเงียบๆแล้วก็ไม่วายที่ถูกตามล่าจากมันนั่นก็เพราะว่ามันได้กินลูกของมันนั่นเองทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปหาที่สูงซึ่งไอ้เจ้าหมูก็โคตรดุโคตรทนไล่กวดจนพวกเขาเกือบจะเอาตัวไม่รอดถึงขนาดที่พระเอกของเราบ่นอุบว่าไม่น่าเชื่อไอ้เจ้าชินมันเลยแม่งน่าจะปล่อยให้มันเป็นคนพาลูกหมูมาเองแต่ชูรินั้นบอกว่าความคิดของชินนั้นถูกแล้วคุณก็เห็นสิ่งที่มันทำกับพวกเราหากมันเข้าไปในเมืองแล้วก็รับรองว่าจะต้องมีคนตายเป็นสิบๆแน่พร้อมกันนั้นนะครับชูริก็ได้วางแผนที่จะรอไอ้เจ้าหมูป่าให้มาชนลิฟต์และก็ใช้น้ำหนักของลิฟต์นี่แหละทับมันคิมเห็นด้วยและตัวของเขาต้องเป็นฝ่ายที่ไปล่อมันมาโดยการใช้ลูกของมันนี่แหละไปวางไว้ในลิฟต์เจ้าหมูป่ายักษ์พอเห็นอย่างนั้นมันก็รีบวิ่งเข้ามาด้วยความโกรธแค้นและเจ้าหน้าที่คิมก็ได้กระโดดหลบออกไปในขณะที่เจ้าหมูกำลังจะช่วยลูกของมันอยู่นั้นชูรีก็ได้ปลดเบรกปล่อยให้ลิฟต์ทั้งอันร่วงลงมาทับร่างของเจ้าหมูป่าจนขาทั้งสี่ของมันถึงกับหักลงเมื่อมันขยับไปไหนไม่ได้แล้วชูรีก็เข้าไปอุ้มลูกของมันคืนมาพร้อมกับยังใช้ระเบิดไดนาไมต์มาจัดการร่างไอ้เจ้าหมูป่าให้มันจบสิ้นไปพร้อมกับโรงงานเก่าๆที่นั่นหลังจากจบเรื่องราวที่น่าอดสูผมก็ไม่ค่อยจะ happy กับการกระทำของพวกมนุษย์เท่าไหร่แล้วล่ะครับถึงแม้ว่าพวกเราจะเห็นตรงกันว่ามันโหดร้ายแต่การจะกำจัดสัตว์ที่คลุ้มคลั่งมันก็มีวิธีนี้แค่วิธีเดียวในตอนจบนี้เองเมื่อพวกเขาจัดการกับปัญหาได้ก็ได้ปล่อยลูกหมูคืนสู่ธรรมชาติโดยไม่รู้ว่าสายตาของมันกำลังจับจ้องพวกเขาด้วยสายตาที่โกรธแค้นและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงแล้วครับน่าสงสารฝ่ายมนุษย์ที่คิดว่าจัดการกับปัญหาหนึ่งจนจบสิ้นลงไปแล้วแต่พวกเขากลับสร้างปัญหาอีกตอนหนึ่งขึ้นมาแทนแบบนี้จะไปหาทำภาค2ก็ได้นะครับเนี่ยและทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ